Walking the moonlight ずっと君と歩いていこう。
คนเมื่อกี้คือราชาแห่งยมโลกหยุนเป็นใครกันแน่นะ เมื่อกี้เพื่อนมาหาก็เลยเสียเวลานิดหน่อยนะ ตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ แล้วผู้ชายคนนั้นกับเจ้า ดูเหมือนว่าเธอจะเดาอะไรบางอย่างได้สินะ แต่ฉันขอแนะนำว่าให้เธออย่าถามอะไรมากกว่านี้จะดีกว่านะ ส่วนปัญหาเรื่องยากของเธอเพื่อนของฉันจัดการให้เธอแล้ว เอ๊ะ นี่มัน ซูเอ๋อ เรื่องนี้ก็จบแล้วสินะ แต่ฉันไม่คาดคิดเลยว่าจักรพรรดิองค์ที่สองของจักรวรรดิมังกรหวงหลงจะเป็นผู้หญิงนะ เฮ้ อู้ เฮ้ ซูเอ๋อ นี่ ท่านป้า ลุกขึ้นเร็วเข้า หยุนไหนไม่เป็นอะไรใช่ไหม เออ ฟิน หยุน ท่านป้า ท่านลุงตื่นแล้ว นี่เจ้าพูดอะไรเนี่ย ไร้สาระ มาลงมาลุงอะไร เราไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย ฉันนอนไปนานแค่ไหนงั้นเหรอเนี่ย ก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ความปลอดภัยของเคียร์ยังไม่เป็นที่แน่ชัด แต่เรากลับนอนไปเนี่ยนะ เรานี่มันเลยจริงๆเลย ซูเอ๋อมานี่สิ เหรอ พวกเธอทำอะไรกันเนี่ย นายเป็นคนช่วยชีวิตซูเอ๋อเอาไว้ สายเลือดคนสุดท้ายของหวงหลง หลัวฟาง ไม่มีอะไรจะตอบแทนความเมตตานี้ ขอบคุณท่านลุงที่ช่วยชีวิตหนู บอกกี่ครั้งแล้วไงว่าเขาไม่ใช่ลุงนะ เขาเป็นคนช่วยชีวิตเจ้าเอาไว้นะ ถ้าหยาบคายแบบนั้นไม่ได้ <laughs> ท่านลุง ท่านป้ารังแกหนู เรื่องการชุบชีวิตวิญญาณที่ตายไปแล้วก็ต้องยกนิ้วให้กับเพื่อนของฉันแล้วนะส่วนเรื่องตอบแทนเราค่อยคุยกันทีหลัง สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการไปหาโรชาเพื่อช่วยเคลียร์ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับเปาข้าข้าจะพยายามให้เต็มที่เพื่อช่วยเหลือเคลียร์ให้ได้ หนูล่ะหนูล่ะ หือไอ้เจ้าตาแก่หลัวชานั่น ความแค้นที่ใช้แผนสกปรกกับเราในตอนนั้น มันจะต้องโดนเอาคืน ถ้างั้นก็ไปกันเลยไหม เย้ เจ้าหมาอ้วน ไปเหลากุย หินวิญญาณของทั้งสองได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง หากพวกเขาถูกทิ้งไว้แบบนี้แล้วก็จิตวิญญาณของพวกเขาจะต้องสลายไปอย่างสมบูรณ์แน่ ซูเอ๋อ เชื่อมือได้เลย เวทฟื้นฟูจิตวิญญาณ นี่คือเวทมนต์ของซูเอ๋อตราบใดที่วิญญาณยังไม่สลายไปอย่างสมบูรณ์ ก็สามารถควบแน่นและดึงพลังวิญญาณกลับมาได้อีกครั้ง ซูเอ๋อเป็นอัจฉริยะที่หาตัวได้ยากแต่ยมโลก เป็นเหตุผลว่าทำไมไอ้สามตัวนั้นถึงจะทำลายซูเอ๋อโดยทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ซูเอ๋อทะลวงไปถึงระดับราชาวิญญาณในตอนนั้น ราชาวิญญาณที่สามารถฟื้นฟูวิญญาณได้หากนางเติบโตขึ้น ราชาวิญญาณทั้งสามคงเดือดร้อนกันแน่ ถูกต้องแม้ว่าซูเอ๋อจะไม่ได้แข็งแกร่งเทียบเท่ากับราชาวิญญาณคนอื่นๆ แต่นางก็ได้รับการสนับสนุนจากวิญญาณที่ตายแล้วจำนวนมาก เพื่อรวมเมืองแห่งการรวบรวมวิญญาณให้เป็นหนึ่งเดียว เพราะคนที่ตายไปแล้วครั้งหนึ่ง พวกเขาจะห่วงแหนชีวิตของพวกเขามากกว่าคนที่ยังมีชีวิตอยู่ซะอีก เพราะถ้าวิญญาณของคนในยมโลกตายอีกครั้ง พวกเขาจะต้องตายจริงๆ และพวกเขาก็จะหายไปตลอดกาล เธอก็เลยต้องพยายามที่จะชุบชีวิตของนางเพื่อสร้างจักรวรรดิมังกรหวงหลงขึ้นมาใหม่ในโลกนี้สินะ จักรวรรดิมังกรหวงหลงได้กลายเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้ว ข้าจะไม่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่มีอนาคต และข้าก็ได้สัญญากับพี่ชายของข้าว่าข้าจะคอยเฝ้ามองซูเอ๋อเติบโตด้วยตาคู่นี้ นางเป็นญาติคนเดียวของข้าในโลกนี้ ในอนาคตไม่ว่านางจะแก้แค้นหรือจะรวมเมืองจูหลิงเป็นหนึ่งเดียว ข้าก็จะไปกับนางและคอยช่วยเหลือนางเสมอไป เช่นเดียวกับพี่ชายของข้าและข้าเมื่อสมัยอดีต โอ้โห นี่เรายังมีชีวิตอยู่งั้นเหรอ ไม่สิ เราตายไปแล้วนี่ วิญญาณของเรายังไม่สลายไป พี่หยุนท่านหลัว ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นอะไรแล้วสินะ ฮึ่มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้ว เจ้าอ้วน คนที่ช่วยชีวิตของเจ้าก็คือข้า ท่านซูซูคนนี้ยังไงล่ะ เจ้าควรจะขอบคุณข้า และต่อจากนี้ไป พี่หยุนท่านหลัว เกิดเรื่องใหญ่แล้วมีกองกำลังซุ่มโจมตีพวกเราและได้พาคุณเคียไปแล้วครับ นี่ไอ้เจ้าอ้วน และมันยังกล่าวด้วยว่าท่านหลัวชากระจายให้คุณเคียไปเป็นเครื่องสังเวยในงานฉลองดวงวิญญาณ งานฉลองดวงวิญญาณ งานฉลองดวงวิญญาณคืออะไรงั้นหรือ มันคือวิธีการในการดูดซับพลังวิญญาณของคนตายด้วยวิธีที่โหดร้ายเพื่อให้ผู้ถูกกินได้รับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสก่อนที่วิญญาณจะปล่อยพลังงานด้านลบออกมา แล้วถ้ากลืนกินมันเข้าไปมันจะช่วยเพิ่มพลังหยินฉีให้กับร่างวิญญาณเป็นอย่างมาก สำหรับวิญญาณของผู้ชายโดยทั่วไปจะใช้เพื่อทำลายกับฟื้นฟูหินวิญญาณของเขาด้วยเพลิงวิญญาณหรือสายฟ้าวิญญาณ และส่วนวิญญาณของผู้หญิงนั้นจะต้องใช้วิธีการบ่มเพาะแบบคู่ และทำให้วิญญาณของผู้หญิงคนนั้นเข้าสู่ความสิ้นหวังจนตาย และปล่อยให้วิญญาณปล่อยพลังงานด้านลบออกมา แล้วค่อยดูดซับและกลืนกินพลังงานเข้าไป แต่เคียเป็นสิ่งมีชีวิต หากต้องการจะกลืนกินวิญญาณของนางคงต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง บ่มเพาะแบบคู่จนตาย หยุนพี่หยุน หยุนใจเย็นๆก่อน เคียไม่ใช่วิญญาณการจะกลืนกินวิญญาณของนางได้นั้นต้องแช่นางลงไปในแม่น้ำวิญญาณซะก่อน ตอนนี้นางจะต้องปลอดภัยแน่นอน นำทางไปซะ เฮ้ ข้าบอกให้นำทางไป ตกลง เฮ้อท่านลุงน่ากลัว พระราชวังหลัวชา ท่านหลัวชาข้าพานางกลับมาแล้ว ดีมาก เป็นแค่สิ่งมีชีวิตริอาจมาแข่งข้อกับข้างั้นหรือ ฮึตราบใดที่ข้ายังมีผู้หญิงคนนี้อยู่ แม้ว่าเจ้าจะมีพลังเทียบเท่ากับราชาวิญญาณก็ตาม เจ้าก็จะต้องเชื่อฟังข้า มนุษย์ล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไร้เดียงสา อารมณ์ความรู้สึกเป็นจุดอ่อนที่สำคัญที่สุด ข้าพร้อมแล้ว เจ้าจงไปจัดการงานฉลองดวงวิญญาณให้ดังนี่ซะ ข้าเลยอยากเห็นสีหน้าของไอ้เจ้านั่นจริงๆ ว่ามันจะทำสีหน้ายังไง เมื่อมันได้เห็นผู้หญิงของมันถูกข้าได้สนุกตามใจชอบนะ ท่านหลัวชา ข้ามีบางสิ่งที่จะต้องรายงานให้ท่านทราบ ว่ามา เมื่อข้าพาผู้หญิงคนนี้กลับมา ข้าก็ได้พบว่านางเหมือนจะเป็นสิ่งมีชีวิตขอรับ เจ้าว่ายังไงนะ สิ่งมีชีวิตอย่างนั้นหรือ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเป็นเทพอัครสาวกอยู่ดีๆดันมาสร้างฮาเร็มที่โลกมนุษย์ซะงั้น EP ที่ 202 ถึง 203 แล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับถ้ามีบ้าประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
And I recall the past real vaguely. I remember everything they'd say. Maybe thought that I was crazy, thinking that one day they'd see my name. Love being a loner, always moving closer. Knew exactly what I wanted to have. Fear of growing older, chip all on my shoulder. Told myself I'm never looking back, and now I'm cold and dissonant. I'm losing my innocence, and you don't know my intent. And now you better back down, 'cause I'm coming for you. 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 I'm sick of feeling like I'm no one lately. I'm sick of always living in the past. I'm sick of feeling like I just keep chasing, but that I'll never be that fast. Just leave me alone, I'll do it on my own. And I will let them know when the lights shine bright. Look pale as a ghost to all those opposed. I'm coming here to show how to live life right. And now I'm cold and dissonant. I'm losing my innocence, and you don't know my intent. And now you better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you.